สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสออกมา ชมภูเขานะครับ ที่อยู่แถวบ้าน เส้นทางที่ผมจะกำลังจะไป ข้างๆของผมนี่ก็จะเป็นภูเขานะครับ ภูเขาติดภูเขากำลังขี่รถเลียบภูเขาไปนะครับ เส้นทางก็จะขรุขระแล้วก็มีขี้โคลนหรือว่าออฟโรดมากๆเลยครับ เป็นภูเขาแถวบ้านผมเองนะครับ ผมไม่ค่อยได้มานะครับ นานๆทีจะมาครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่หมู่บ้านนะครับ ล้อมรอบนะครับ เป็นพื้นที่ที่คนส่วนมากในพื้นที่มาหาเห็ด มาหาหน่อไม้นะครับ แล้วก็ของป่านะครับ เอาลูกนี้เป็นห่วงโซ่ของหมู่บ้านที่นี่ก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเขาน่าจะขึ้นไปได้ครับ แต่ตอนมันจะมืดละ มันห้าโมงเกือบหกโมงละ ผมไม่กล้าขึ้นไป เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมมาถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าๆให้ดูนะครับ ว่าขึ้นไปข้างบนนะครับ น่าจะเป็นวัดครับผม เนี่ย สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมมาขี่รถเล่นมาถ่ายให้ดูนะครับ มาถ่ายภูเขาให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้เข้าไปในภูเขาในตัวภูเขานะครับ แค่ถ่ายอยู่ข้างนอกมาให้ดูชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ ว่าภูโนแถวบ้านผม ก็ยังมีความสวยสวยงามผม แต่ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดูนะครับ ภูโนนะครับ อยู่ระหว่างเส้นอำเภอกระนวนไปท่าคันโทนะครับ ไปกาฬสินธุ์ก็ได้นะครับ ไปอุดรก็ได้ครับ เส้นนี้ครับ ตัดทะลุได้หมดทุกเส้นทุกเส้นทางเลยนะครับผม อ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับ ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ